โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับรายการ Spyzee ที วี กันอีกแล้วนะครับ กับรายการที่คนหน้าตาดีก็ต้องดู <laughs> นะฮะ ก็เป็นวันนี้จะมาสอนนะฮะ ไม่ได้จะมาเกม รีวิวเกมอะไรประมาณนี้ ก็คือสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม ไลน์ นะฮะ ก็แบบว่าอยากได้ ไอ ดี ไลน์เปล่าอะไรประมาณเนี้ย ให้เข้ามาใน Play Store เลยนะครับ Google Play Store แล้วพิมพ์ว่าอะไรวะ <laughs> พิมพ์ไม่เป็น I N เนี่ยพิมพ์อย่างนี้เลยก็ได้เดี๋ยวก็เจอนะฮะ นี่ฮะ Invite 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 นะฮะ เป็นแอปแรกตัวเนี้ย ให้โหลดมานะครับใน Play Store โอเคนะ เป็น มันจะเป็น ไอ ดี ไลน์เปล่านะครับ แบบมีไม่รู้เป็นพันเลยมั้ง ผมเพิ่มไปแล้วนะฮะ สองร้อยกว่า ก็เปิดครับ เมื่อติดตั้งเสร็จ แนะนำนะครับว่าให้กดอันแรกก่อนเลยก็แล้วกัน แนะนำหนึ่ง นี่ครับ เมื่อมาก็จะเป็นงี้ และถ้าคุณจะเพิ่มให้คุณกด แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งโหลดมาใหม่ๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบว่าให้เลือกฮะว่าจะใช้สำหรับอะไร เน็ตหรืออะไรแบบก็ให้เลือกไปที่ไลน์นะฮะ แล้วก็กดคำว่าทุกครั้งนะครับ ทีนี้มันก็จะเข้ามาในนี้ครับ เมื่อกดเพิ่มเสร็จมันก็จะเด้งออกมา ยันแอปนี้ต่อแล้วก็เลื่อน กดเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีไปเรื่อยๆ เนี่ย มีโคตรเยอะเลยนะครับ โอเคนะฮะ วันนี้ก็จะเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาบอกกันแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ